อะมาครับ หนึ่งโจทย์วันนี้ลูกปิงปอง ให้ย้ายลูกปิงปองจากแก้วนี้นะครับ มาใส่แก้วนี้ ที่มันสูงกว่าด้วยนะครับลูกปิงปองนะครับ โดยวิธีการใดก็ได้มาดูกันของรางวัลวันนี้เหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้เป็นนะครับผม จัดไปครับ คิดครับทำไง ดูวิธีการเขาคิดนะฮะว่าทำไงต่อ no no ไม่ใช่ไม่ได้ลงไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ได้เราไม่ใช้ อย่างนี้ไม่ใช่ไปนะครับ หาวิธีการแก้ใหม่ แก้ไงลูกลองคิดดูสิ โอ้อันนี้ยิ่งไม่ใช่เลย เอาลูกปิงปองจากตัวนี้ไปใส่ตรงนี้ ลองคิดดูใหม่ ลองคิดดูใหม่ดิทำไงได้ คิดดูดิว่าไงนะอะไรไงได้นะ ไม่ได้นะครับ ดูนะครับ เขาไปอยู่อะไรมาได้ใดกับ ท่อนะครับ มาดูกันเขาทำไงต่อ เอารุ่นนี้แทนกัน อ่าลองดูแบบมาเอาดูครับต่อไป ดูว่าจะทำได้หรือเปล่า มาลุ้นกัน ยังไม่ <laughs> ยังไม่สำเร็จนะฮะ ว้าว เป็นไงครับ เยี่ยมไปเลย นะครับ ใช้ไดร์เป่านะครับ แล้วก็ท่อ PVC ไปเลย เรียบร้อย ผ่านไปแล้วครับ